สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับครัวบ้านๆ อยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอ น้ำพริกปลาทูค่ะ ก่อนอื่นเราไปเข้าครัวเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอากระทะของเรานะคะ มาวางนะคะ ใส่ไฟแล้วก็คั่วพริกของเราก่อนค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาทูรสชาติจัดจ้านเผ็ดๆนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าพริกของเรานะคะ จะได้ที่นะคะ แล้วก็ โคเลไปเรื่อยๆค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ เราก็ผัดจนกว่าพริกของเราจะเหลืองหรือหอมพริกของเราสุกนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้อยากกินเมนูน้ำพริกปลาทูค่ะ กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากๆค่ะ แล้วรสชาติไม่ต้องถามถึงค่ะ จัดจ้านสุดๆค่ะ แล้วเราก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดจนกว่าพริกของเราจะได้ที่นะคะ และเราก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ถ้าเราใส่ต้นหอมลงไปนะคะ จะเพิ่มความหอมนะคะ แล้วน้ำพริกปลาทูของเราจะหอมแล้วอร่อยมากๆค่ะ เป็นต้นหอมนะคะ เราใส่ลงไปแล้วก็ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หรือว่าคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าต้นหอมของเราจะสุกนะคะ พอประมาณไม่ต้องสุกมากก็ได้ค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทำง่ายมากๆค่ะ จนกว่าพริกของเราจะสุกนะคะ พอพริกของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นแล้วก็ไปพักทิ้งไว้ค่ะ ตักเสร็จแล้วเราก็จะไปพักทิ้งไว้นะคะ ตามด้วยเราก็จะมาทอดปลาทูกันค่ะ ปลาทูวันนี้เราจะใช้ปลาทูนะคะ เป็นปลาทูมันค่ะ ถ้าน้ำพริกปลาทูนะคะ ต้องปลาทูมันเท่านั้นจะอร่อยมากๆค่ะ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเอาปลาทูของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะ และเราก็จะพลิกกลับด้านค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ ถ้าไฟแรงมากนะคะ จะทำให้ปลาทูเราไหม้ค่ะ ทอดเสร็จแล้วเราก็เอาปลาทูของเราไปขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยเราก็จะมาลวกผักนะคะ เป็นผักกูดค่ะ ถามว่าเราอยากกินสดก็ได้นะคะ แต่บ้านนี้ชอบกินแบบลวกสุกแล้วค่ะ กินกับน้ำพริกปลาทูจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็ลวกไม่ต้องสุกมากเท่าไหร่นะคะ แล้วจะกรอบอร่อยค่ะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาค่ะ หลังจากลวกเสร็จแล้วเราก็เอามาสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ตามด้วยเราก็มาตำน้ำพริกปลาทูค่ะ เอาพริกใส่ลงไป เอาผงนัวใส่ลงไปแล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำค่ะ ตำให้พริกของเราละเอียดนะคะ แต่จะละเอียดไม่มากค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ละเอียดมากๆต้องปั่นนะคะ แต่อันนี้เราโขลกอาจจะเป็นหยาบๆนิดนึงค่ะ เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเราโขลกพอพริกของเราละเอียดพอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาปลาทูของเราใส่ลงไปจ้า เอาปลาทูใส่ลงไปแล้วเราก็ตำเลยค่ะ ตำให้เข้ากันเลยนะคะ ให้ปลาทูของเราละเอียดละเอียดค่ะ โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ โขลกจนปลาทูของเราจะละเอียดค่ะ โขลกไปเรื่อยๆเลยจ้า หอมหอมค่ะ หอมปลาทูมากๆเลยค่ะ หอมสุดๆเลยค่ะ วันนี้เราใส่พริกเขียวด้วยนะคะ น้ำพริกปลาทูของเราจะได้ไม่มีรสชาติแดงแต่เผ็ดมากๆค่ะ หลังจากเราโขลกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาขึ้นไว้อย่างนี้เลยค่ะ ตามด้วยก็โคเลโคเลเราก็จะเติมด้วยน้ำอุ่นนะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ เราพักไว้เราก็ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็โคเลโคเลนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ